สวัสดีครับ มาปะกันเห็นแล้วนะครับ กับครูคำแซม สารภีครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยได้สอนทำนองเพลงอือไปนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาสอนเพิ่มนะครับ เป็น ชื่อว่าทำนองซอพม่าครับผม เดี๋ยวลองไปฟังก่อนนะครับว่าทำนองซอพม่านี่มันเป็นจะไดนะครับผมมันจะมีทำนองซอแล้วก็ตอนทำนองบรรเลงนะครับ จะมาเหมือนกันนะครับผมทำนองซอก็เดี๋ยวเราลองไปฟังกันนะครับ ครับผม อันนี้คือทำนองซอพระแม่นะครับจะเป็นการใช้สำหรับเข้าซอโดยเฉพาะนะครับผมแบบนี้นะครับผมถ้าทางบรรเลงก็จะไปแหมอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เริ่มแรกเราก็มาท่องโน้ตกันก่อนนะครับผม เริ่มแรกก็จะมี ลาซอนฟาซอนลาซอนโด เลโดซอนโดทีลาฟาซอน แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นของว่าสร้อยครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาซอนฟาซอนลาซอนโดเลโดซอนโดทีลาฟาซอน วิธีดีดเราก็จะดีดขึ้นลงขึ้นลงสองไม้นะครับประมาณนี้ ซอนฟาซอนลาซอนโดเลโดซอนโดทีลาฟาซอนลาซอนฟาซอนลาซอนโดเล โดซอนโดทีลาฟาซอน อันนี้คือสร้อยนะครับผมสร้อยทำนองซอพระแม่ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการ เข้าจังหวะซอเข้าซอนะครับนะ เล ฟาซอน ฟาซอนฟาเลโดเล ฟาซอนฟาเลฟาโดเลโดซอนลาทีเลโดที ซอนที โดเลฟาซอนฟาเลฟาเลโดทีลาซอนฟา ซอนลาซอนฟาซอนโด ทีลาซอน ครับผมอันนี้คือเข้ากับซอนะครับผมแล้วก็กำลังกับปิกไปที่สร้อยนะครับผมสร้อยของทำนองซอพระแม่นะครับผมเดี๋ยวเรามา เอาตอนที่ เข้ากับทำนองซอแหมกำนะครับเล ฟาซอน ฟาซอนฟาเลโดเล ฟาซอนฟาเลฟาโดเลโดซอนลาทีเลโดที ซอนที โดเลฟาซอนฟาเลฟาเลโดทีลาซอนฟา ซอนลาซอนฟาซอนโด ทีลาซอน ครับผมกระเดียวเฮามาดีดตั้งแต่สร้อยนะครับสร้อย2รอบแล้วก็เข้าทำนองซอ1รอบนะครับผมไปพร้อมกันครับผม ครับผมอันนี้คือจบ1ท่อนแล้วก็ปิกไปดีดที่สร้อยแห่ง2รอบแล้วก็ไปทำนองซอครับมันก็จะวนกันไปเรื่อยๆวนกันไปเรื่อยๆนะครับผมกระเดียวครูคำแซมนะครับจะลองดีดให้ฟังนะครับสัก2เที่ยวนะครับผมเนาะ ครับผมอย่างอี้เป็นต้นนะครับผมเนาะแล้วก็คือนักเรียนนะครับลองไปฝึกนะครับผมไปฝึก ไปฟัง จังหวะทำนองซอจังหวะปี่นะครับผมลองเอาซึงเนี่ยลองไปดีดเข้ากับจังหวะปี่พ่องพอก่อนนะครับผมเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูคำแซม สารภีขอบพระคุณครับ